โอ้พวกเขากำลังหลับกันสบายเลย แน่นอนซินเดอเรลล่าฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอ อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ หนูไม่อยากทำการบ้านค่ะแม่ โอ้ช็อกโกแลต โอ้ ไม่นะนาฬิกาปลุก ขอนอนต่ออีกหน่อยเถอะนะขอห้านาทีก็พอ โอ้เออกินอะไรนะ มีอะไรไหมงั้นเหรอ เอออะไรเนี่ยนี่มันโทรศัพท์ของฉันไฟไหม้อยู่ทำยังไงดีถ้าไม่มีโทรศัพท์เนี่ย ฉันได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้อะ มีอะไรกำลังไหม้งั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นที่นี่มีไฟไหม้งั้นเหรออ๋อใช่แล้วสวัสดีแมรี่ โอ้เกิดอะไรขึ้นกับมือของฉันเนี่ย ฉันรู้สึกได้ถึงพลังของน้ำมาลองกัน โอ้ว้าว ลินดาเธอเห็นนั่นไหมฉันมีพลังแห่งน้ำล่ะ แล้วนี่คืออะไรอะต้นไม้งั้นเหรอทีน่าเธอกำลังทำอะไรอยู่อะ อย่าส่งเสียงดังสิฉันอยากนอนต่ออะ เอออะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันยังอยู่ในเถาวัลย์ล่ะ โอ้โหทำไมในนี้ถึงเขียวขนาดนี้เนี่ยฉันเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอ มือของฉัน แม่จ๋า ฉันมีพลังแห่งพืชพันธุ์ สาวๆฉันอยากนอนอะอะไรเกิดอะไรขึ้นทีน่าเธอต้องการความช่วยเหลืองั้นเหรอ พูดตามตรงก็ใช่อะ โอ้ว้าวเกิดอะไรขึ้นกับมือของฉันเนี่ยฉันรู้สึกถึงพลังแห่งลม โอ้โหใช่แล้วเกรซเธอมีพลังแห่งลมจริงๆด้วย หยุดนะทุกอย่างปกติแล้วล่ะ ควบคุมมันทีได้โปรดขอบคุณนะ โอ้ใช่แล้วโทษทีนะตื่นได้แล้วสาวๆเร็วเข้า สาวๆยินดีด้วยนะทุกคนปลดล็อกพลังพิเศษของตัวเองได้แล้วล่ะลินดาก็คือพลังแห่งไฟเกรซคือพลังแห่งลมและแมรี่พลังแห่งน้ำและทีน่าพลังแห่งพืชพันธุ์ เอาล่ะสาวๆพวกเธอแปลงโฉมกันสักหน่อยดีไหม แม่มดต้องดูสิบเต็มสิบนะงั้นเริ่มจากใครดีล่ะ โอ้ฉันอยากเป็นคนแรกอะฉันรู้แล้วว่าพลังของฉันช่วยฉันได้ยังไง แม่มดไม่ต้องใส่แว่นตาหรอกฉันไม่ต้องการมันแล้วและตอนนี้ฉันใส่คอนแทคเลนส์นะ โอ้ฉันน่าจะหาเลนส์ให้เจอก่อนหักแว่นไปนะ โอ้เจอแล้วล่ะ อยู่นี่เอง ตอนนี้ที่เหลือแค่ต้องใส่มัน ฟังดูง่ายดีนะ เอาล่ะเราต้องค่อยๆใส่มัน โอ้ว้าวโลกสดใสจังเลยฉันมองเห็นตัวเองในกระจกแล้ว แม่จ๋าฉันไม่น่ามองเห็นตัวเองเลย มันคือใต้ตาดำทำยังไงดี โอ้จริงด้วยฉันมีพลังแห่งน้ำมันต้องช่วยฉันได้อย่างแน่นอน เอาล่ะ มันได้ผล แผ่นแปะช่วยลดตาดำได้ แบบนี้เลย เห็นไหม ตอนนี้มันทำให้ผิวดูสุขภาพดีขึ้นกันเถอะ แปรงล้างหน้าและโฟมล้างหน้าช่วยฉันได้ในเรื่องนี้ งั้นก็มาเริ่มกันเลย เอาล่ะบีบโฟมลงไปบนแปรงแล้วก็เริ่มนวดผิวหน้าเลย ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีกนิดหน่อย โอ้ตรงนี้ก็ต้องทำเหมือนกัน ฉันสัมผัสได้ถึงผิวที่ดีแล้วล่ะ โอ้ใช่แล้วนี่แหละที่ฉันต้องการ ตอนนี้ก็เอาแผ่นแปะออก ช็อกไปเลยเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมาก เหมือนกับว่าไม่เคยมีร่องรอยมาก่อนนี่มันสวยจังเลย แล้วฉันจะทำยังไงดีนะ โอ้ยสิวคือศัตรูตัวร้ายของฉัน ฉันไม่รู้ต้องกำจัดมันยังไงอะแต่ว่าฉันจำได้ว่าในวิชาชีวะบอกว่าพืชคือยาที่ดีที่สุดละ และฉันก็มีพลังแห่งพืชพันธุ์ด้วย ฉันสามารถปลูกพืชที่ฉันต้องการได้ ฉันสามารถใช้มันทำมาสก์ต้านสิวได้ละ ดูสิมันดูวิเศษมากเลย ฉันต้องการองุ่นกีวีและก็มะนาวแตงกวาด้วย เป็นไงล่ะมันพร้อมแล้ว ก่อนอื่นเราต้องหั่นมันทั้งหมด ใช่แล้วล่ะทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็หั่นมันจะได้คั้นน้ำได้สะดวกง่ายแค่ขึ้น พร้อมแล้ว จากนั้นก็บีบส่วนผสมทั้งหมดลงในเครื่องผสมเล็กๆกันเลย ใช่แล้วถ้าเราสามารถทำมาสก์ได้ในวิชาเคมีนะ ในคาบเรียนคงสนุกกว่านี้แน่นอน ฉันหวังว่าฉันทำสำเร็จนะ ใส่น้ำลงไปด้วยแล้วก็ปั่นเลย โอ้เย่ฉันกำลังจะสวยขึ้นแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ต้องใช้แบบฟอร์มแบบพิเศษสำหรับทำมาสก์นะ เทส่วนผสมที่เสร็จแล้วลงไปในแม่พิมพ์ เกลี่ยให้เข้ากัน เพื่อให้เพียงพอสำหรับบนใบหน้าทั้งหมดนะ จากนั้นเราก็รอ ใช่แล้วมันแข็งตัวแล้วล่ะ ต้องถอดแว่นออกก่อน แล้วก็วางมาสก์ไว้บนหน้าที่มีสิวได้เลย เรียบร้อย โอ้ว้าว สิวไม่มีแล้วอะใบหน้าของฉันเปล่งปลั่งสุดๆเลย อีทีน่าทิ้งมาสก์ของตัวเองไว้ตรงนี้ด้วยอะแล้วฉันจะทำอะไรดีอะอะไรเนี่ย นั่นมันคือสิวหัวดำงั้นเหรอ จัดการยังไงดีล่ะ โอ้ พลังแห่งไฟจริงด้วย ใช่แล้วฉันต้องการถ่าน มีคนบอกว่ามันจะช่วยได้ เรียบร้อย ตอนนี้เราต้องทำหน้ากาก ก่อนอื่นก็เอาถ่านไปบดในครกจนเป็นผงแบบนี้เลย ง่ายกว่าที่คิดใช่ไหมล่ะ พลังแห่งไฟนี่เหมาะกับฉันจริงๆเลยอ่าฮะพร้อมแล้ว ฉันต้องการครีมหนาๆสำหรับมาสก์ด้วยล่ะ ใช่แล้วพอดีเลย ใส่ครีมลงไปในผงถ่าน แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็สามารถทาที่จมูกได้แล้วล่ะ ปิดจุดดำๆให้หมดเลย และจากนั้นเราก็รอ โอ้เจ๋งจังเลย เออ อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกับรอยยิ้มของฉัน ทำไมฟันถึงเหลืองขนาดนี้ อ๋อ ฉันรู้แล้ว ฉันต้องการยาสีฟันแล้วก็แปรงด้วย เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยรับมือกับฟันเหลืองๆได้อย่างแน่นอน โอ้ ฉันรู้สึกได้ว่าฟันของฉันขาวขึ้นในทันทีเลย พร้อมแล้วล่ะ ใช่แล้ว ฟันเป็นสีขาวเหมือนหิมะเลย โอ้แผ่นมาสก์จมูกก็แข็งแล้วล่ะ สุดยอดเหมือนไม่เคยมีสิวหัวดำมาก่อนเลย ส่วนฉันสบายดี เออแต่เดี๋ยวก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉันเนี่ย โอ้ พลังแห่งลม มันต้องช่วยฉันได้อย่างแน่นอน มาเป่าด้วยลมเย็นๆกันเถอะ ผิวของฉันเรียบเนียนและสวยมากเลย โอ้คิ้วของฉันติดกันงั้นเหรอ เราต้องแก้ไขปัญหานี้ด่วนเลย ฉันมีครีมกำจัดขนอยู่บ้างนะ ตอนนี้เราจะกำจัดขนที่ไม่ต้องการออกไปได้เลย แปะทิ้งไว้แบบนี้ แล้วก็รอ อ๋อ ฉันเกือบลืมเรื่องที่แปะไปเลย ติดไว้บนครีมเพื่อให้ดึงออกได้ง่ายด้วย เอาและตอนนี้เราต้องรวบรวมความกล้าทั้งหมด มันน่าจะไม่เจ็บมากนะ มันเจ็บ เจ็บจังเลย เกรซใจเย็นๆนะ ตอนนี้เราจะปลิวกันหมดแล้ว โอ้ว้าว ฉันสวยขึ้นแล้วล่ะ ดูไรที่ติ สาวๆ พวกเธอคือแม่มดที่สวยที่สุดเลย สวยมากๆ สวัสดีทุกคนอีกครั้ง ให้ฉันบอกกฎของเกมนี้นะ พวกเขาซ่อนในกล่องและฉันจะตรวจสอบมันด้วยเครื่องมือของฉัน ฉันแน่ใจว่าไม่มีใครหาฉันเจอแน่นอน ฉันซ่อนตัวได้สมบูรณ์แบบ ถึงโดนจับได้ฉันก็ไม่ยอมแพ้ แม่จ๋าหนูกลัว เราต้องฟังว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอก โอ้ฉันน่าเจาะรูดูนะ เยี่ยม ตอนนี้ฉันรู้สึกสงบขึ้นแล้วล่ะ ฉันมีทุกอย่างใต้การควบคุม มองหาเป้าหมาย มองหาเป้าหมาย ฉันเห็นดวงตาเคลื่อนไหวอยู่นะ ฉันจะไปที่เป้าหมายละ ไม่จริง ฉันยอมแพ้ ฉันควรนั่งอยู่เฉยๆและไม่ขยับเขยื้อน ฉันมองไม่เห็นการเคลื่อนไหวของตาแล้ว เป้าหมายหายไป ฉันลองเช็คดูดีกว่า ฉันดูดมันออกมาแล้วก็เริ่มตรวจสอบ นั่นแหละ เอาไป ถ้ามีคนอยู่ข้างใน เขากำลังตกในที่นั่งลำบากแน่ และตอนนี้ก็กระโดดเหยียบสุดพลัง ดูเหมือนว่าฉันจะโชคดี แต่ฉันยังวางใจไม่ได้ ฉันจะเงียบให้มากที่สุด อย่าขยับหรือหายใจ กล่องถูกทำลายแล้วแต่มันว่างเปล่าฉันพลาดเป้าหมาย ฉันคงต้องไปหาต่อไปแล้ว นั่นน่าสนใจกว่าเลย ได้เวลาเลือกเครื่องมือสำหรับการตรวจสอบครั้งที่สองคราวนี้ฉันใช้ปืนฉีดน้ำมันเข้ากับสีของฉันอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่จริงฉันคิดว่าฉันกำลังถูกเจอ ฉันประหม่ามาก พระเจ้านั่นมันเสียงปืนเหรอ คราวที่แล้วฉันโชคดีฉันหวังว่าครั้งนี้ฉันจะโชคดีเหมือนกัน แม่จ๋าทำไมปืน หยุดเล่นเกมเด็กๆได้แล้ว คราวนี้เอาจริง ฉันเจอแล้วล่ะกล่องนี้มันสั่น นั่นแหละที่ฉันต้องการเล็งแล้วก็ยิงเอาไป ไม่ฉันถูกจับได้แล้ว เธอแพ้แล้วยกมือขึ้นอย่ายิงได้โปรด นี่เป็นกฎของเกมลบหนึ่งฉันกำลังทำได้ดี ได้เวลาเลือกอาวุธที่ร้ายแรงขึ้น อาจจะเป็นไดนาไมต์ไม่ ฉันจะมองหาอย่างอื่นดีกว่าลูกบอกน้ำเหรอ ยังไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีหาต่อไปดีกว่า อ่าฮะแว่นเลเซอร์สุดยอด แล้วก็ได้เวลาสวมแล้วฉันแน่ใจว่าใส่แล้วฉันต้องดูดีแน่โอ้ใช่มันเข้ากันมากเปิดแล้วนะ แล้วก็ออกไปล่าโอ้มีบางอย่างไม่ทำงานมาเลยเปิดสิ โอ้ทำไมมันแรงจังเลยฉันควบคุมไม่ได้แล้ว โอ้ฉันคิดว่าฉันเพิ่งจุดไฟเผาไปหลายกล่องเลยแต่นี่มันนาซีสำหรับฉันนะ ฉันว่าฉันได้กินไหม ต้องดูว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้นี่มันฝันร้ายชัดๆเลยทำไมว่าเลเซอร์ เอาล่ะกล่องพวกนี้มันว่างเปล่าเราต้องค้นหากันต่อไป ไม่เอาอีกแล้วเธอกำลังมาที่ฉันฉันต้องหาอะไรบางอย่างแล้วฉันจะเรียกหน่วยกู้ภัย พวกเขาจะช่วยฉันออกไป พวกเธออย่างเงียบนักสิฉันอยากเจอพวกเธอจริงๆนะ ดูเหมือนว่ามีใครบางคนอยู่ในกล่องนี้ ให้ตายไม่มีสัญญาณเลย ลูซี่ไงเป็นไงบ้าง ช่วยฉันด้วยฉันกลัวมากเธอได้ยินฉันไหมฉันอยู่ในกล่องนี้ ฉันคิดว่าเธอไม่ควรตะโกนนะ แต่ทำไมจะไม่ล่ะ ฉันขอโทษนะลูซี่แต่ฉันต้องกำจัดเธอออกจากเกมนี้ก่อน โอ้ไม่นะไม่จริงมีคนโทรหาฉัน ฉันเพิ่งได้ยินอะไรนะเสียงโทรศัพท์แล้วกำลังไปแล้ว ฉันคิดว่าเสียงมาจากที่นี่แหละ ดูเหมือนว่าฉันคิดถูกไหม สวัสดีดีใจที่ได้พบเธอนะ ไงลูซี่ฉันหาเธอตั้งนานเนี่ย รอบใหม่อาวุธใหม่ ครั้งนี้ฉันเลือกค้อนลม เจ็บจังเลยฉันกัดนิ้วตัวเอง กล่องขยับเหรอ ฉันคิดว่าฉันเจอเป้าหมายใหม่แล้ว เป็นการเริ่มต้นที่ดี ฉันยอมแพ้แล้ว เธอกำลังมาหาฉัน ฉันมาถึงแล้วได้เวลาทดสอบการคาดเดาของฉัน ฉันต้องวิ่งแล้วล่ะ เย้ ฉันทำกล่องเป็นรูแล้ว นี่เป็นโอกาสเดียวของฉันที่จะหนี จับได้แล้ว รับมันไป ฉันหาเธอเจอแล้ว นี่แหละ แปลกจัง ดูเหมือนว่ากล่องนี้มันว่างเปล่า แต่ฉันเห็นการเคลื่อนไหวในนี้นะ ไม่เข้าใจเลย ฉันพลาดงั้นเหรอ ฉันต้องหาต่อไปแล้ว ฉันรอดได้ปาฏิหาริย์แท้ๆดูเหมือนวันนี้ฉันจะโชคดีนะ ฉันต้องเลือกกล่องใหม่แล้วล่ะก่อนที่จะเห็นฉัน อันนี้เหมาะมาก ฉันเปิดมันแล้วล่ะ ฉันทำตัวให้สบาย ดีจังเลยในที่สุดฉันก็สามารถหายใจได้แล้ว รู้สึกเหมือนใครหายใจรดต้นคอ โอ้สวัสดี โทษที ฉันไม่รู้ว่ามีใครอยู่ในนี้นะ ระเบิดหรือเค้ก เค้กหรือระเบิด ฉันคิดว่ามันชัดเจนอยู่แล้ว ครั้งนี้ฉันจะเล่นใหญ่ เปิดใช้งานเซ็นเซอร์ตรวจสอบการเคลื่อนไหว นี่ขยับออกไปนะ เราต้องร่วมมือกันไม่งั้นเธอจำหาเราเจอแน่ ตรวจเจอการเคลื่อนไหว ฉันเห็นเป้าหมายแล้ว ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าต้องวางระเบิดไว้ที่ไหน เล็งแล้วก็ยิงไปเลย นี่มันอะไรกันเนี่ยเอาไม่นะ มันคือระเบิดเวลา เพราะเธอเลยเราถึงถูกเจอเนี่ย พวกเรากำลังจะตาย ฉันคิดว่าฉันคิดไม่ผิดนะ ลบไปอีกสอง โชคดีจริงๆเลย สุดยอด เราแพ้แล้ว เมื่อกี้มันคืออะไรอะฉันก็ไม่รู้สิ คิดว่าเราซ่อนดีกว่านะไม่ให้เราที่สุดแล้ว ฉันคิดว่ามันจะไร้ประโยชน์นะเธอยังอยู่ในเกม เราอยู่ที่ไหนเนี่ยดูเหมือนว่าเราสลัดเธอได้แล้วล่ะ รีบไปซ่อนเร็วเข้า ก่อนที่เธอจะตามเรามาทันน่ะ ฉันจะซ่อนอยู่ตรงนี้ ฉันหวังว่าเธอจะไม่เห็นนะ ใครก็ได้ช่วยฉันที ฉันปีนขึ้นไปไม่ได้ ฉันขอโทษแต่ฉันไม่มีเวลา ฉันยังซ่อนตัวเองไม่ได้เลย สัตว์น้ำโง่ๆนี้ฉันซ่อนใต้มันไม่ได้ ฉันต้องทำยังไงดี ฉันสติแตกแล้ว ว้าวพวกกันและสีเหรอ สิ่งนี้อาจเป็นประโยชน์สำหรับฉันก็ได้ พวกเธอมานี่เร็วเข้า ฉันคิดว่ามีอะไรบางอย่างละ เราต้องปลอมตัว เป็นความคิดที่ดีมาก เธอทำได้ดีมาก เราจะทาสีให้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็จะไม่มีใครเห็นเรา โอ้ใช่ แล้วเราจะหายไปในอากาศเลย ไงพวกเธอ เธอคิดถึงฉันไหมมาแล้ว ฉันต้องการเจอเธอเร็วๆจัง แปลกมาก ดูเหมือนว่าห้องจะว่างเปล่า แต่ฉันไม่ยอมแพ้นะ ได้เวลาเลือกอาวุธใหม่แล้ว ครั้งนี้ฉันจะใช้ลูกโป่งน้ำ มาดูกันว่าพวกเขาจะหลบมันได้ไหม พวกเธอฉันมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยนะออกมาดูสิ ไม่มีใครตอบสนองเลย ฉันต้องเปิดเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวแล้ว โอ้ฉันคิดว่าฉันรอดแล้วแต่เธอไม่เห็นฉัน มาดูกันว่ามีอะไรตรงนี้ จนถึงตอนนี้ยังชัดเจนว่าไม่มีการเคลื่อนไหว ฉันจะไปต่อ โอ้ในที่สุดฉันก็หายใจได้แล้วฉันแทบทนไม่ไหวแน่ ตรวจจับการเคลื่อนไหวจับเธอได้แล้วแต่ปอกนั้นกำลังไปหาเธอ อย่านะฉันอยากเล่นต่อไม่นะ โอ้ไม่ฉันเปียกไปทั้งตัวเลย ให้โอกาสฉันอีกครั้งเถอะนะ เยี่ยมเหลือผู้เล่นอีกสองคนเท่านั้นทำได้ดีมาก สวัสดีตื่นตื่นตื่นเรามีของสนุกรออยู่ เรากำลังจะออกล่าเร็วๆนี้ผู้โชคดีได้เจอเธอนะอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันยังมองไม่เห็นใครเลย ดูเหมือนว่าเธอจะเดินผ่านไปแล้วเย่ฉันโชคดี มีบางอย่างบอกฉันว่าเป้าหมายอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเลยนะ มาดูอีกฝั่งดีกว่า ฉันปลอดภัยแล้วเธอไม่สังเกตเห็น ฉันคิดว่าฉันได้กลิ่นบางอย่างจากสระน้ำนี้ เออเท้าเหม็นๆฉันหายใจไม่ออกเลย ดูเหมือนว่านี่จะเป็นเป้าหมายต่อไปของฉันล่ะ เยี่ยมได้เวลากำจัดเขาก่อนที่โจมตีด้วยแก๊สก่อน ลุยเลยเพื่อนตัวน้อยเธอทำอะไรก็ได้ที่ต้องการ โอ้ไม่นะนี่มันแมลงสาบ ฉันกลัวพวกมันเอาพวกมันออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ มีคนจงใจโยนมาลงมาในสระ สวัสดีเท็ดดี้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะนี่แมลงสาบของฉันเองฉันเสียใจนะที่ไม่ชอบมันเหลือแค่เบ็ตตี้แล้ว และของหวานสำหรับเธอโดยเฉพาะ ได้เวลาทำภารกิจแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะ มาดูกันต่อไปดีกว่า ดูเหมือนว่าเซ็นเซอร์จะตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ละ ผนังแปลกมาก มีกลิ่นแปลกๆด้วย แปลกจริงหรือว่าฉันคิดไปเอง เธอไปแล้วขอบคุณพระเจ้าฉันต้องอดทนอีกหน่อย ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ฉันต้องสร้างเบ็ตตี้ตัวปลอมมาเธอต้องตกหลุมพรางแน่นอนฉันจะทิ้งมาอย่างนี้ข้างหลังกำแพงฉันหวังมันจะได้ผลนะ โอ้นั่นใครกันนะเบ็ตตี้เหรอ แซ่บเบอร์จริงๆเลยทำไมเธอถึงยืนให้เห็นแบบนี้นะ เกมจบแล้วล่ะเธอถูกจับได้และใบหน้าของเธอต้องเจอกับเค้กก้อนนี้อร่อยไหม ฉันหวังว่าเธอจะชอบมันนะ ฉันสงสัยจังทำไมเธอไม่ตอบสนองเลย โอ้เธออาจตกใจอยู่เลยไม่รู้จะพูดอะไรนะ ฉันหลอกเธอได้แล้วนั่นไม่ใช่ฉันเป็นแค่ก๊อปปี้ของฉันต่างหาก ระบบขัดข้องระบบขัดข้อง ไฟฟ้าลัดวงจร ฉันชนะเย้ฉันชนะแล้วทุกคน ดูเหมือนว่าตัวไม่ติดเปิดให้ฉันแล้วล่ะลาก่อนขี้แพ้